วิธีกดน้ำชาให้เข้มข้นโดยใช้เครื่องชงแบบนี้ และวิธีการเลือกใบชาที่สามารถใช้กับเครื่องชงได้จะเป็นใบชาแบบไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ เรามาดูใบชาที่ไม่เหมาะกับเครื่องชงกันก่อนครับ ใบชาที่ผมให้ดูต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือใบชาไต้หวันพรีเมียม สังเกตที่ใบชานะครับ ขนาดของใบชาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆ ซึ่งใบชาไต้หวันพรีเมียมตัวนี้นะครับ จะเป็นใบชาสับหยาบ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการใช้กับเครื่องชงเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะเครื่องชงเนี่ยไม่สามารถดึงรสชาติและกลิ่นออกมาได้มากเท่าที่ควรครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือใบชาไวท์พีชครับ ใบชาไวท์พีชตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นใบชาที่ใหญ่มากๆนะครับ เพราะใบชาตัวนี้เนี่ยเป็นใบชาอบแห้งนะครับ จึงไม่สามารถทำให้น้ำร้อนเนี่ยดึงรสชาติของใบชาไวท์พีชออกมาได้เลยแม้แต่น้อยครับ เรามาดูใบชาที่เหมาะกับเครื่องชงบ้างครับ ลักษณะใบชานะครับ จะเป็นใบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ใบชาแบบนี้นะครับ เรียกว่าใบชาบดหยาบนะครับ จะเป็นใบชาที่มีความละเอียดมาก ทำให้สามารถใช้กับเครื่องชงรุ่นต่างๆได้นะครับ หนึ่งหัว สองหัวเนี่ยใช้ได้หมดเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าใบชาบดหยาบแบบนี้นะครับ น้ำร้อนสามารถไหลผ่านได้ดีนะครับ ใบชาเขียวพรีเมียมครับ ก็เป็นใบชาบดหยาบเหมือนกันนะครับ ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ ใบชาสองตัวที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่านี้มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใบชาที่สามารถชงกับเครื่องชงได้ ต้องเป็นใบชาบดหยาบเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราลองนำใบชาที่ไม่เหมาะกับเครื่องชง ไปกดกับเครื่องชงเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีภาพให้ดูครับ ผมจะลองนำใบชาไต้หวันพรีเมียมนะครับ ที่ไม่เหมาะกับการใช้กับเครื่องชง ไปลองกดดูครับว่าออกมาจะเป็นยังไง สีที่ได้นะครับ ก็ดูเหมือนจะมีความเข้มข้นอยู่ในระดับหนึ่งนะ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย ถือว่าไม่เข้มข้นนะครับแบบนี้ เราจะมาเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใช้ใบชาเท่ากันเลย และใช้เวลาแช่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ พอแช่ครบเวลาแล้วนะครับ สีที่ได้เนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นใบชาที่ใช้วิธีการแช่นะครับ สีเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามีความเข้มข้นมากๆ และฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นน้ำชาที่กดกับเครื่องชง ความเข้มข้นมันต่างกันเยอะแค่ไหนครับ เทคนิคง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็สามารถทำให้น้ำชาของเรามีความเข้มข้นทั้งเรื่องกลิ่น สีและรสชาติแล้วครับ อย่าลืมให้ความสำคัญกับการเลือกใบชาให้เหมาะกับการชงด้วยนะครับ ลองนำวิธีของผมไปปรับใช้ดู อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ